ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า
อัดฉีดทองปฏักเทพหักเขี้ยวเสือคิมนายหัวสิงกำชับปฏักเทพซินบีมวยไทยให้ทำการฟิตซ้อมอย่างหนักก่อนขึ้นดวลกับเสือคิมศิษย์สอทอแต๋วเป็นคู่ประกอบรายการศึกพีเคแสนชัยในวันที่สิบกรกฎาคมนี้ในไฟนี้ปฏักเทพได้เปรียบพิกัดชกสองปอนด์ทำให้มั่นใจเป็นอย่างมากว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมได้ถ้าหากปฏักเทพพลิกเอาชนะเสือคิมได้ในการชกในไฟนี้ตนจะมีรางวัลอัดฉีดเป็นทองคำมอบให้ห้าบาทอย่างแน่นอนหนึ่งล้านเล็กงัดเข่าขยมตะวันฉายหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์เปิดใจยอมรับว่าตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นนักมวยที่ฝีมือจัดจ้านฟอร์มกำลังสดจากขั้วแต่จะผ่านตนก็ไม่ใช่ง่ายเช่นกันศึกพีเคแสนชัยวันอังคารที่สิบกรกฎาคมนี้แฟนมวยอย่าพลาดชมวรวุฒิขอทำฟอร์มสองไฟล่าแขนพระจันฉายวรวุฒิบาวียิมโชว์ผลงานขยมเขย่าย่ำแค้นสปรินเตอร์แป่งกองปราบลงมาได้อย่างสุดสวยในศึกเบิร์ดเดย์นายกเอท่าสาราทำให้กลับมาเรียกความมั่นใจได้อีกครั้งทีมงานเผยขอเรียกฟอร์มอีกแค่สองไฟด่านต่อไปขอเจอพระจันฉายอีกรอบ
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน